สิ่งที่คุณคิดอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า คนที่เลือกใบที่1 not the right time สิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ อาจจะต้องกลับไปคิดใหม่เนาะ ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ใช่นะจ๊ะ คนที่เลือกใบที่2สิ่งที่คุณคิดอยู่ คุณต้องมีความเชื่อและศรัทธาเยอะๆมากๆ ศรัทธาว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้นะคะ คนที่เลือกใบที่3สิ่งที่คุณคิดอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า มันจะเกิดขึ้นจริง 1 ปีนับจากที่คุณมาดูคลิปเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย